สุดยอดแห่งบรรยากาศเลยนะครับ ถ้าฝนตกนี่นอนหลับสบายแน่นะครับ ตัวนี้วัวแทงตัวนี้เขาวงนะครับ ตัวดำนี้ สวัสดีครับ ผมวรวิทย์นะครับ โดยช่อง Worawich1 นะครับ ในวันนี้ ผมก็ขับรถมาถึงบนเขานะครับ ที่ลมแรงนะครับ ที่คราวก่อนนู้นนะครับ ลมแรงเกินไป ผมหนีกลับบ้าน ครั้งนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมไม่มีวันหนีเด็ดขาดนะครับ วันนี้ผมไม่ใช่สายหนีแน่นอนนะครับ ผมเตรียมอะไรมาพร้อม แต่ลมก็พอแรงอยู่ โอเค เดี๋ยวผมไปทำหลังคาก่อนเลยนะครับ นอนอยู่หลังรถนะครับ ในวันนี้นะครับ โอ้ลมแรงอยู่นะครับ แต่ว่าผมจอดรถน่าจะถูกทางนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เช็ดเลนส์กล้องสักหน่อยละกันนะครับ ฝนตกลมแรงตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ผมก็ทำหลังคาได้เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็จะผูกเปลนะครับ แล้วก็ก่อไฟนะครับ มีเตามีถ่านมีอะไรพร้อมนะครับ สู้กับลมเต็มที่นะครับ รอบแล้วหนีลมนะครับ รอบนี้ไม่มีหนีนะครับ วรวิทย์ไม่ใช่สายหนีนะครับ หลังจากที่ผมก่อไฟได้ติดเนี่ยฝนก็หยุดเฉยเลยนะครับ แต่ลมก็ยังพอมีบ้างแต่ไม่แรงเหมือนเมื่อกี้นะครับ ไอ้พวกลมฝนนี่มันชอบแกล้งผมอยู่เรื่อยเลยนะครับ เวลาที่กำลังสร้างที่พักอะไรไม่เสร็จเนี่ยมันจะตกหนักมากนะครับแล้วก็ลมแรงมากนะครับ พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ย นิ่งกิ๊บเลยนะครับ เหมือนกับว่าโอ้โห แกล้งผมอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้หมอกลงหนามากนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ว้าว สุดยอด โดยหญ้าตรงนี้เนี่ยก็สูงแล้วนะครับวัวผมย้ายไปอยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาทุกคนไปดูนะครับ3ตัว ถ้าวัวอยู่เนี่ยหญ้าจะไม่สูงแบบนี้นะครับวัวจะกินหมด หมอกลงจัดเลยนะครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยนะครับต้องฝั่งนี้นะครับ นั่นเลยเห็นพวกหมอกลอยลอยลอยอยู่ตรงนั้นเลย ผมจะซูมไปนะครับว่าจะเห็นหรือเปล่า มันลอยไวอยู่นะครับ นู่นเลย โอ้โหหนาทึบมาเลย มองไม่เห็นอะไรเลยตรงนู้น ตรงนั้นนี่เห็นเป็น คลื่นหมอกเลยนะครับ ลอยไวมากนะครับ ดูต้นไม้พวกนั้นโดนลมจนมันโค้งไปอย่างนั้นแล้วนะครับ นี่เลย เตาอั้งโล่นะครับเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลย ใช้ครั้งแรกเลยนะครับเปิดซิงเลยนะครับ ก็เปล พวกถุงนอนอยู่หน้ารถนะครับ สักพักค่อยเอามาพวกอาหารอยู่หน้ารถนะครับ โอ้โห สุดยอดแห่งวิวนะครับ ตอนนี้ก็รอถ่านให้มันดีๆก่อนนะครับค่อยทำอาหารกินนะครับ ก็อยู่ในนี้ลมไม่โดนนะครับลมจะบึบบึบบึบอยู่ข้างบนนี้นะครับ รอดมาได้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายข้างหน้าให้ทุกคนดูบ้างนะครับว่าผมนอนแล้วผมเห็นยังไงนะครับ ซึ่งกางเกงผมเนี่ยเปียกนะครับผมก็เลย ต้อง สักพักต้องเอา ทำให้แห้งนะครับ กางเกงตัวนี้เพราะเมื่อกี้ผมใส่เสื้อกันฝนเนี่ยแค่ข้างบนนะครับไม่ได้ใส่กางเกงนะครับทำให้ ข้างล่างนี้เนี่ยเปียกนะครับกางเกงนี้ โอ้ลมก็จะแรงๆแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมทำได้อย่างดีแล้วนะครับ อาหารเย็นของผมนะครับก็คือ แฮมสเต็กย่างนะครับ ย่างหรือปิ้งนะครับ นี่เลย หลายชิ้นเลยทีเดียวนะครับโอ้ เริ่มมืดแล้วนะครับตอนนี้ อร่อยอยู่ ไม่ค่อยโฟกัสนะครับก็ค่อยๆปิ้งค่อยๆกินไปแค่นั้นแหละนะครับง่ายๆกินกับพริกเม็ดนะครับ วิวสวยบรรยากาศดีแต่ว่าค่อนข้างจะหนาวนะครับโอ้ โอ้ สุดยอดแห่งบรรยากาศเลยนะครับแต่ว่ายังไม่เท่าบนดอยสอยมาลัยนะครับลมแรงไม่เท่า บนดอยสอยมาลัยนี่ยืนตรงแทบไม่ได้นะครับต้องแบบโอ้ยแบบนี้เลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยยังพอยืนตรงได้อยู่นะครับ อร่อยใช้ได้ เจ้าเลย คืนนี้ก็จะค่อยๆกินกันไปแค่นั้นแหละนะครับ ก็พอมีลมบ้างนะครับแต่ลมก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ บางเวลาก็แรงมากบางเวลาก็เบานะครับ คอยดูคืนนี้นะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ ถ้าฝนตกนี่นอนหลับสบายแน่นะครับ แต่ลมอย่าแรงเกินนะครับถ้าแรงเกินก็ไม่ค่อยไหวนะครับ แต่ถ้าแรงแบบเมื่อกี้ที่ผ่านมาพอไหวนะครับ แต่ถ้าแรงจนหลังคาพังอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ แฮมผมก็ยังไม่หมดเลยเมื่อกี้กินไป2อัน เหลืออีก2อันนะครับคืนนี้หิวตอนไหนค่อยกินนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆช่วงกลางคืนบ้างนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ เลย ที่พักผมก็ง่ายๆอยู่ท้ายรถ ฝนก็หยุดอย่างสนิทแล้วนะครับ 100% นี่เลย พรุ่งนี้เช้าค่อยส่องดีๆแล้วกันนะครับ กลางคืนก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้ว พวกหญ้าอะไรพวกนี้แค่นั้นแหละนะครับ ไฟฉายก็ส่องได้ไม่ไกลนะครับ โอ้โหผ้าใบนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ ลมมันแรง แรงๆหยุดๆนะครับลม มีเตานี้นะครับทำให้อบอุ่นนะครับไม่หนาวมากนะครับ ไปอยู่มาเริ่มหิวนะครับย่างกินดีกว่านะครับปิ้งกินนะครับ ถ้ามีตะแกรงได้นี่โอเคเลยนะครับไม่มีตะแกรง โดยลมแรงค่อนข้างจะน่ารำคาญนะครับ สุกแล้วนะครับคือมันสุกมาแล้วนะครับเราแค่อุ่นๆก็กินได้นะครับ แฮมสเต็กอันนี้นะครับ เหงื่อควันขึ้นเลย สุดยอด โดยข้างล่างเตาค่อนข้างจะร้อนนะครับผมก็เลยเอา ไม้ผ่าครึ่งเอามาลองเตาไว้นะครับจะได้ไม่ร้อนมายัง แผ่นยางพารานี่นะครับ ที่จริงก็ไม่น่าเป็นไรหรอกนะครับแต่ว่ากลัวเดี๋ยวมันสะสมนานๆแล้วมันอาจจะ ไหม้นะครับมันไม่ไหม้ติดไฟหรอกนะครับแต่มันอาจจะแบบละลายนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับดีกว่าแก้นะครับ ก่อไฟก็ไม่แรงนะครับใส่ถ่านเบาๆค่อยๆไปแค่นั้นเองนะครับ โอเคก็คอยดูคืนนี้นะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับโอ้โห ลมนี่อย่างแรงเลย ตอนนี้ก็ตีหนึ่งกว่าๆนะครับเกือบๆจะตีสองนะครับตอนนี้ ลมก็แรงเหมือนเดิมฝนก็ไม่ตกเหมือนเดิม โอ้ยเดี๋ยวไปดูกองไฟกันนะครับว่าเป็นอย่างไร นี่เลยตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดนะครับ บนนี้มีสัญญาณด้วยนะครับบนนี้ แชท สบายเลยนะครับ โอ้ในนี้ก็ไม่ต้องห่วงพวกยุงอะไรต่างๆนะครับไม่มีนะครับ นอนอยู่ในมุ้งเปลมุ้งโอ้ย โอ้โห ไฟดับไปแล้วหรือยังไงล่ะเนี่ย ดับสนิทไปแล้วนะครับกองไฟ เกือบตีสอง หลายชั่วโมงไม่ได้เติมนะครับมันก็เลย ดับไปเองเฉยเลยอันนี้ก็ยังไม่หมดนะครับแต่ว่ามันดับได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ โอ้ ลมก็แรงใช้ได้นะครับ ปุบปับปุบปับทั้งคืน ไฟดับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่หนาวนะครับ เสื้อตัวหนาถุงนอนตัวหนา นอนอยู่ในมุ้งนะครับ โอเคก็จะนอนหลับต่อไปนะครับ ดูว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับในค่ำคืนนี้ฝนยังไม่มาเลยนะครับตั้งแต่ สร้างที่พักเสร็จนะครับฝนก็หยุดมานานเลย รอดูนะครับว่าฝนจะตกหรือเปล่าฝนตกนี่นอนสบายกว่านี้นะครับ แต่มีอย่างเดียวคือไอ้นี่เสียงดังนะครับลมมันแรงมันพัดปับปุบปับปุบปับทั้งคืนนะครับทำให้ จะรำคาญนิดหน่อยนะครับแต่ก็พอนอนได้นะครับ 6:05นะครับ เริ่มสว่างแล้วนะครับตอนนี้ ฝนไม่ตกทั้งคืนแต่ว่าลมนี่วืดๆเลย สบายตาสดชื่นจังเลยนะครับ แต่เสียงจะดังนิดนึง นี่เลยที่พักง่ายๆหลังรถ ที่จริงฝั่งนี้ หลังคามาถึงตรงนี้แต่ว่าถ้าถึงตรงนี้แล้วลมจะเข้าเยอะนะครับผมก็เลย เอาไปมัดไว้แบบนี้นะครับนี่เลย มัดไว้ตรงนี้ ลมจะได้ไม่มาโดนตรงนี้นะครับเพราะว่าลมจะมาโดนตรงนี้แล้วมันก็จะเข้าไปตอนนี้ลมก็ผ่านรูนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมใช้พวกเชือกเล็กๆมัดอย่างเดียวนะครับเชือกฟลายซีแต่ว่าไปๆมาๆมันไม่ค่อยอยู่ดีนะครับผมก็เลยเอาเชือกเส้นใหญ่มาเลยนะครับ มัดเต็มไปหมดเลยนะครับ มัดล้อมัดนู่นมัดนี่นะครับ นี่เลย สุดยอดแห่งบรรยากาศ นี่ถ้าฝนตกเบาๆด้วยนี่ไม่มีลมนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ แต่นี้ลมแรงไปหน่อยแล้วก็ฝนไม่ตก นี่ดูหน้าตานะครับ หน้าตาอย่างโหด นี่ จอดทิศได้ถูกทางนะครับทำให้ลมเนี่ย ตีจากด้านข้างนี้ไปนะครับนี่เลย พวกนี้เนี่ยโดนลมตลอดเวลานะครับทำให้ผ้าใบเนี่ยยุบเข้าไปติดกับไอ้คอกรถนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันใช้เชือกเส้นใหญ่นะครับ เส้นเล็กเอาไม่อยู่ โอ้ผมมองอะไรก็ลงสวยงามดีนะครับ ลงจัดเกือบเท่าเมื่อวานเย็นนะครับ หญ้าเขียวขจีเลยนะครับสูงมาก อีกไม่นานก็เอาวัวมากินนะครับ ช่วงนี้ย้ายวัวไปอยู่ข้างล่างนู่นนะครับเดี๋ยวสักพักพาไปดูนะครับ 6 โมงกว่านะครับตอนนี้ โห นอนไปนอนมาแป๊บหนึ่งหมอกลงหนักกว่าเดิมอีกนะครับหนากว่าเดิมอีก แต่ว่ากองไฟดับตั้งแต่เมื่อคืนนู่นแล้วนะครับไม่ได้ใส่ เชื้อไฟหลับอย่างเดียวนะครับ โอ้ หมอกมันหนักขึ้นหนักขึ้นแล้ว นอนนี่ก็สบายดีนะครับ เสียอย่างเดียวคือเสียงดังแค่นั้นเองนะครับเสียงของหลังคาบุบบับบุบบับเลย ผมก็นอนนี่ชมวิวสักพักนะครับก็จะเก็บข้าวของนะครับแล้วก็ ลงพาทุกคนไปดูวัวนะครับ แต่ว่าเก็บของนานเหมือนกันนะครับเพราะว่าเชือกอะไรเต็มไปหมดแล้วก็ ทำอย่างดีนะครับเพื่อที่จะกันลมได้ 100% นะครับ ไม่เหมือนรอบที่แล้วนะครับรอบแล้วจอดผิดทิศนะครับเอาตูดเนี่ยหันเข้าทิศทางลมเลยนะครับทำให้ลมเข้าเต็มๆแล้วก็พัด หลังคานี้ปลิวไปนะครับรอบนี้ จอดขวางทิศทางลมนะครับ เก็บข้าวของเสร็จเรียบร้อยนะครับ บริเวณข้างล่างที่ผมนอนเนี่ยมันน่าจะมีความอบอุ่นที่สูงมากๆนะครับทำให้ พวกน้ำตรงนี้เนี่ยแห้งเลยนะครับแต่ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยไม่แห้งนะครับ แห้งเฉพาะข้างล่างที่ผมนอนแล้วก็บริเวณรอบๆไอ้เตาไฟนะครับ เตาไฟให้ความร้อนแล้วก็ข้างล่างผมเนี่ยจะร้อนแล้วก็อบอุ่นสุดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นสูงตรงนี้แล้วก็ ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับว่า จะเห็นเป็นอย่างไร พวกหมอกอะไรลอยลอยลอยอย่างนั้นเลย พวกหมาเห่าไก่ขันมาจากข้างล่างหมู่บ้านนู่นนะครับ ขับรถลงข้างล่างแล้วก็ไปดูวัวพร้อมกันนะครับว่าวัว3ตัวนั้นอยู่อย่างไรนะครับแล้วก็เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับเจอ3ตัว1 2 3นี่ ไปใกล้ๆดูนะครับ ยังไม่ตื่นกันเลยนะครับยังนอนกันอย่างสบายๆอ๋อ นี่ไอ้ดำ ตัวเล็กก็ไอ้ดำแล้วก็ไอ้หลังสาดนะครับ ยอ อ๋อตกใจตกใจ ไอ้ตัวนู้น2 ปีกว่า ตัวนี้ก็2 ปีนิดๆนะครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวนี้หน่อยหนึ่ง ตัวนี้เขาแบแบนะครับตัวนี้เขาวงแน่นอนครับตัวนี้2 ปีกว่าๆอนาคตก็ตัวก็ไม่ใหญ่มากนะครับปานกลางนะครับตัวนี้ ถ้าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเล็กนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนู้นเนี่ยโตละ5 ปีแล้วนะครับตัวนู้น ชนดีแต่เขาหลุดไปหนึ่งข้างครับหน่อยหนึ่ง เขามันเล็กนะครับตัวนั้น ตัวนี้รูปทรงมันได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้นี่ทรงเหนือเลยนะครับตัวนี้ เชื้อใต้น้อยเดียว ตัวนี้เชื้อใต้เยอะหน่อย ตัวนู้นก็เชื้อใต้ไม่เยอะมากนะครับ ประมาณไม่ถึงครึ่ง ตัวนี้ชนแล้วต้องแทงเท่านั้นนะครับตัวนี้ถ้าไม่แทงชนนานสู้เขาไม่ไหวนะครับ เพราะว่ารูปทรงมันคล้ายๆกับพวกวัวเนื้อนะครับ ตัวนี้วัวแทงตัวนี้ แต่ยังไม่เคยซ้อมเลย อ๋อ มันอยากให้ผมเกาให้มันนะครับเพราะว่า มันจะโดนพวก ยุงอะไรต่างๆกัดนะครับ อ๋อ เขาแบ เกาไข่ได้นะครับวัวพวกนี้ แสดงว่ามันเริ่มเชื่องนะครับ แต่เชื่องเฉพาะเจ้าของนะครับไม่ใช่เจ้าของก็ยากอยู่นะครับ ตัวนี้เขาวงนะครับตัวดำนี้2 ปีนิดๆอนาคตเขาก็ไม่ยาวมากนะครับ พอใช้ อ๋อ โอ้ตัวนี้มันหนีกล้องนะครับ ปกติผมเกามันได้นะครับ ดับใหญ่ไปละ มีลูกวัวตัวแดงอยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ดำใหญ่ก็เลย ไปเฝ้านะครับนึกว่าตัวเมียนะครับ โอเคผมก็ลาไปแล้วนะครับคลิปนี้ไปนอนอยู่บนเขานะครับแต่ว่าไม่มีวัวเป็นเพื่อนโอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเล่นกับวัวแป๊บหนึ่งก็กลับบ้านนะครับไปกินข้าวกินปลานะครับ โอเคไปละ